MGC-asia เผยทิศทางธุรกิจปี 2564 ต่อยอดธุรกิจใหม่ ขยายเครือข่าย สร้างความแข็งแกร่ง กลุ่มธุรกิจ Master Group Corporation Asia หรือ MGC-asia นำโดย ดร.สรรหวุฒิ ธรรมชวนวิริยะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แถลงผลประกอบการปีที่ผ่านมา พร้อมเผยทิศทางการดำเนินธุรกิจในปี 2564 นี้ ภายใต้นโยบาย MGC-asia Moving Forward 2021 ที่จะเน้นเชิงกลยุทธ์ และการสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้าแบบครบวงจร พร้อมเดินหน้าขยายเครือข่ายให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
สำหรับปี 2564 นะครับเราก็เจอนะฮะโจทย์นะครับหลาย ๆ อย่าง บางอุตสาหกรรม บางกลุ่มลูกค้าก็อาจจะได้รับผลกระทบจากโควิด ซึ่งแน่นอนว่ากำลังซื้อหรือพฤติกรรมการซื้อรถ หรือการรับบริการหรือสิ่งต่าง ๆ นี้ก็คงปรับเปลี่ยนไป ลักษณะ business model เราก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้อยู่ได้นะครับสำหรับในช่วงหลังโควิดนี้คือในปี 2564 นี้ โดยธุรกิจหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนี้ เราก็ยังคงเน้นในการสร้างพื้นฐานนะครับในการดำเนินธุรกิจในระยะกลางและระยะยาวนะครับว่าหลังจากโควิดไปจากนี้ไปอีก 2-3 ปี ลักษณะธุรกิจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทาง MGC Asia ได้เตรียมก็คือในเรื่องของการลงทุนเตรียมในส่วนที่เราจะต้องพบและเจอในช่วง 2-3 ปีนี้กับพฤติกรรมผู้บริโภคที่ปรับเปลี่ยนไป
ตลอดจนเตรียมการรุกตลาดอย่างต่อเนื่อง คาดการรายได้ปีนี้ 23,000 ล้านบาท เติบโตไม่ต่ำกว่า 10% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา